นี้คงนึกถึงทุกคนที่อยู่ที่นี่แล้วแหละครับผม
โอ้ ยตายแล้ว แฟนๆนี่ใจละลายเลยนะตอบแบบเนี้ย
พูดขนาดนี้แล้วถ้าเกิด ของกินล่ะของกิน
ของกิน
ค่ะ
อย่าบอกว่าคนที่นี่นะ
<laughs> คนที่นี่ไม่ได้ฮะเยาวชนเยอะครับ
โอเค
อ่าอ่า
ผม ก็เอาเป็นว่า วันนี้มางานที่เกี่ยวกับทะเลนะฮะก็คง
ครับ
ค่ะ
เป็นเกี่ยวกับอาหารทะเลแล้วกันครับผมก็กุ้งหอยปูปลาอะไรเงี้ยน่าจะเป็นที่ขึ้นชื่ออยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ
ผม
ค่ะ
ผม
โอเคก็ถือว่าวันนี้ก็รวบรวมในเรื่องของอาหารทะเลเลยทีเดียว
ครับผม
นะครับผมยังไงก็ขอบคุณด้วยฝากผลงานเลยแล้วกันครับท่านฮะ
จ้ะ
ครับผมยังไงก็เร็วๆนี้รอติดตามซิงเกิลใหม่นะครับชื่อเพลงว่าร้ายกาจนะฮะก็เดี๋ยวจะออกมาให้ทุกคนได้ฟังกันไม่น่าจะเกินมิถุนายนแน่นอนนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมี
ค่ะ ละครไหม
ซีรีส์ครับผม
ซีรีส์
อ๋อ
เป็นภาคต่อจากภาคแรกนะฮะก็คือถ้าเกิดใครเคยดูโสดสตอรี่ภาคแรกมาแล้วเดี๋ยวจะมีภาค2
ค่ะ เขาดู เอ้ยจริงเหรอ
ครับผมใช่ครับผม
บทบาทเหมือนเดิมไหมคะ
ก็ อาจจะมีเปลี่ยนแปลงบ้างอะไรเงี้ยครับผมใช่
เจ้าชู้เหมือนเดิมไหม เปลี่ยนแปลงบ้างเดี๋ยวติดตามเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูดู
ครับผมยังไงรอติดตามแล้วกันนะครับขอบคุณครับ
ด้านนี้ตั้งหน้าตั้งตารอมีคำถามอะไรอยากจะถามท่านไหม
เอาไหมให้ถามคำถาม
ถามได้ถามได้
ได้ไหมหนึ่ง
คำถามหนึ่งใครเป็นตัวแทนถามคำถามหนึ่ง
ยกมือ
ฮะ อยากได้เสื้อก็มีที่เขาถอดไปแล้ว
อะไรนะฮะ
มี เสื้อที่ใส่ขึ้นมาถอดให้ไปแล้ว
ขายดีกว่าเราขายดีกว่า
เกรงว่าถ้าถอดตอนนี้คงอีก2 ปีคงไม่มีงานให้ออกมาโชว์แล้วล่ะฮะ
จะถามคำถามอะไร
หนึ่งคำถามค่ะ
ถามมาฮะ
ครับผม
จะมาที่นี่อีกทีเมื่อไหร่
จะมาที่นี่อีกทีเมื่อไหร่
เมื่อน้องชวนมา
โอ้โหอยากจะมาบ่อยๆครับผมอยากจะมาเจอบ่อยๆก็เอาเป็นว่า
ฝาก
ระหว่างที่ยังไม่ได้มาก็
ค่ะ
ติดตามกันไปก่อนเดี๋ยวถ้ามาจะบอกเรื่อยๆนะคะ
โอเคั
ขอบคุณคร บ
ฝากถึงเดี๋ยวเราบอกผอ.ให้ละกัน
โอเค
<laughs> โอเค
ทีมงานครับขอช่างภาพหนึ่งท่านครับเดี๋ยวเซลฟี่กับคนด้านล่างนิดนึงดีกว่ามา
มาเลยค่ะมาเลยค่ะ
ทุกคนตรงนี้รวมกันอ่ะกล้องพี่คนนี้ใช่ป่ะ
เดี๋ยวเอาแต่ช่างภาพเดี๋ยวมีช่างภาพ
อ่ะ one two ทำมือรูปหัวใจได้ไหม หัวใจหัวใจ
ทำรูปหัวใจสองมือสองมือสองมือ
สองเบอร์
เออใช่ทำรูปหัวใจ โอเค ยกมือรูปหัวใจ ทุกคนยกมือใครยกมือไปกับผมขอให้มีแฟนเร็วๆเลยอะ ซื้อหวยก็ขอให้ถูกมีความสุขตลอดปีตลอดไปยังไม่ยกอีก
ยกแล้วยกมือยกมือหัวใจหัวใจขอหัวใจหน่อย
ยังไม่ยกอีกหนึ่งสองสาม
ว่า โอเคครับเดี๋ยว
อ่ะเอากล้องใหญ่เอากล้องใหญ่
กล้อง
เอากล้องใหญ่กล้องใหญ่
ตรงกลางหน่อยไหมฮะ
ทำมือแบบนี้เดี๋ยวผมทำให้ดูเป็น
ท่าน
ตรงนี้ดีกว่าค่ะ
ตัวอย่าง
มา
พร้อมกันหนึ่งสองสาม
โอ้โห
โอเคค่ะ
เอาละฮะ
ขอบคุณครับ
สุดท้ายนี้ปรบมือดังๆกับฮั่นกฤษยาด้วย ขอบคุณครับเจอกันฮะ
ค่ะและแน่นอนนะคะหวังว่าจะได้มีโอกาสเจอกันแบบนี้แน่นอนอย่าเพิ่งไปไหนนะ
อันนี้คือยังไงฮะ
เดี๋ยวนะสนใจเรานิดหนึ่ง
อันนี้ฉีดยาแล้วนะฮะ
พี่เอที่เขาเต้นแล้วคนกรี๊ด
อย่าขายกันนะฮะวันนี้ก็ถือว่าได้เจอน้องฮั่นอีกครั้งหนึ่ง
ใช่อันนี้บอกว่าเป็นอะไรนะ
เป็นพี่น้องกันแบบทำงานด้วยกัน นะอ่ะแน่นอนครับความน่ารักของคุณฮั่นเนี่ยก็โอ้โหคงเดิมอย่างแน่นอนยังไงฝากติดตามแล้วกันแต่ว่าความสนุกความบันเทิงบนเวทีแห่งนี้ยังไม่หมดนะ เดี๋ยวแวนของเราก็พร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะยกหน้าที่นะครับให้กับเช้าตู่เล่นเพลงเพราะๆให้กับท่านได้ฟังต่อยาวๆกันเลย
ใช่ค่ะรวมไปถึงนะคะภายในงานของเราที่จะไม่ท้ายเลยนะนะคะก็จะมีสามารถเดินช้อปเดินชิมนะคะได้แบบอารมณ์ให้คุณกันเลยนะคะภายในงานของเราอาหารเครื่องดื่มจากภาคตะวันออกหลากหลายจังหวัดไม่ว่าจะเป็นกาญจนบุรีระยองหรือว่าจะเป็นชลบุรีนั่นเองค่ะ
ถูกต้องที่สุดครับยังไงอย่าลืมนะครับฝากไว้ด้วยกันกับการท่องเที่ยวของเรานะครับสถานที่นอกเหนือจากเกาะช้างเกาะกูดเกาะหมากแล้วโอ้โหยังมีเยอะแยะมากมายที่ท่านสามารถ่ที่จะมาท่องเที่ยวกันรวมไปถึงในเรื่องของอาหารการกินด้วยนะครับคุณมาที่จังหวัดตราดเนี่ยคุณสามารถที่จะช้อปปิ้งกันได้อย่างจุใจกันเลยทีเดียว
ใช ถูกต้องค่ะต้องบอกเลยว่าสำหรับงานดีๆแบบนี้นะคะชาวตราดรวมไปถึงจังหวัดใกล้เคียงนักท่องเที่ยวทั้งหลายนะคะมาถึงแล้วรับประกันได้ว่าจะได้รับความประทับใจอย่างยิ่งแน่นอนค่ะ
ถูกต้องครับอ่ะอย่าเสียเวลากันเลยเดี๋ยวเราพร้อมแล้วครับที่จะท่านสนุกสนานกับวงเช้าตู่พร้อมหรือยังฮะด้านหลังเช้าตู่
เช้าตู่ได้มา
เช้าตู่เล่นยันเช้าเลยนะจ๊ะวันนี้
ไหวไหมล่ะด้านหลังถึงขนาดแบบเฮ้ยช็อกกันเลยทีเดียวเชียว
และก็แน่นอนครับถ้าเกิดว่าวันนี้เราสองคนมีวาจาจับช่วงร่วงเกินอะไรไปต้องขอประทานอภัยด้วย
ใช่ค่ะ
มันไม่ใช่นิสัยแต่มันเป็นการแสดง
เป็นการแสดงนะจ๊ะ
โอเคนะจ๊ะยังไงเจอกันใหม่ก็ติดตามกันได้นะครับผมไงฝากไว้ด้วยกันครับกับการท่องเที่ยวรวมไปถึงเทศกาลอาหารทะเลและเครื่องดื่มนะครับภาคตะวันออกที่หลายๆท่านมาช้อปปิ้งกัน และอย่าลืมนะครับ ใครที่เดินทางมาถึงนี่แล้วอย่าลืมไม่ว่าจะไปเที่ยวในเรื่องของทะเลก็ดี
ครับ จ้า
สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆก็ดีรักษาความสะอาดแล้วก็อย่าลืมดูแลทะเลด้วย
ใช่แล้วค่ะเราจะได้มีทะเลสวยๆแล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวสวยๆอยู่กับเราไปนานๆนั่นเองจ้า
ถูกต้องครับวันนี้ผมทีรัฐพัฒน์ครับ
ค่ะและดิฉันฝ้ายพิทยาเจริญค่ะ
หมดหน้าที่ลงแล้วนะครับเจอกันใหม่กับกิจกรรมครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ยกหน้าที่ให้กับเช้าตู่
เช้าตรู่ค่ะ
ขอบคุณพี่น้องสองท่านด้วยแล้วกันครับผม จะอยู่กับช่วงท้ายๆของพวกเราแล้วกันครับผมยาวๆกันไปเลยแล้วกันครับผม
วัยรุ่นสนุกเรียนเชิญด้านหน้าได้นะคะ ใหม่ๆจากหน้ากากอีกาดำแล้วกันนะคะ
ผมชื่ รู้ ว่าฉันเอง รักเธอเท่าไร ในวันที่เธอบอกฉันให้ทำใจ ว่าจากนี้ เธอจะต้องไป รักของเราคงเป็นไปไม่ได้ โลกช่างดูเงียบงันวันเหล่านั้นไม่อาจย้อนมา วันนี้ไม่เหลือใครเหลือแต่ตัวฉันและน้ำตา ที่ต้องทำยังไง ให้เธอคืนกลับมาหาตอนนี้รู้แล้วว่ารักที่มีค่า เหลือเกิน กลับมาได้หรือเปล่า กลับมาหาฉัน ที่ได้ไหม คนดี หากหัวใจของเธอไม่ได้เปลี่ยนไป ก็ให้โอกาสฉัน ที จะได้ไหมได้ โปรดอย่าทิ้งเรา ไปเลย ที่ฉันเอง ยังไม่เข้าใจ ที่ทำให้เธอผิดหวังและร้องไห้ อยากจะขอ เธออย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งหมดหวังในตัวฉันได้หรือเปล่า เมื่อก่อนนี้เคยมีเธอคอยบอกฉันและเจ็บฉันมา วันนี้ไม่เหลือใครเหลือแต่ตัวฉันและน้ำตา ที่ต้องทำยังไง ให้เธอคืนกลับมาหาตอนนี้รู้แล้วว่ารักที่มีค่า เหลือเกิน กลับมาได้หรือเปล่า กลับมาหาฉัน ที ได้ไหม คนดี หากใจของเธอ ไม่เปลี่ยนไป ก็ให้โอ
หนูเอาไปขยับมอเตอร์ไซค์ยกมอเตอร์ไซค์เขาออกไม่ได้ ไม่ปวดเลย บ๊ายบายจ้า นอนแล้วต้องนอนระยองต้องนอนระยอง ลูกเราก็ไม่นอนระยอง อะไรอ่ะ ไปหาเขาหา